Hey sis, it's that time. Gotcha.
I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free? I'm an explosion, and that smile's gonna be the end of me.
ไปค่ะวันนี้ไปถ่ายแบบ Valichain X โจวปลื้ม ตอนนี้เป็นเวลา 6:36 นาที ไปค่ะ เช้านี้ สวัสดีค่ะ โอ้โห สุดๆ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง โอ้โห สวัสดี อันนี้คือซื้อมาไซส์ L เพราะว่าเนื่องจากมันหมด พี่แพ
ไซส์ L ก็คือทำไมเล็ก
ทกลางให้ดูดิกระโปรงอ่ะเนี่ยไซส์ L
นี่คือไซส์ L
สาบาน คนเวียดนามเขากินอะไรหรอ อยากถาม
คนเวียดนามเขากินแค่ผักหรือเปล่า
เฮ้ยเล็กมากนะ พูดจริง
อืมเล็กนะจับ
AS คือไม่ต้องกินข้าว เฮ้ยแต่ชุดนี้สวย
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
สวยเนาะ
เหมือนงานแต่ง
ไม่ใช่งานแต่งใหญ่กว่านี้ เป็นลุคใดๆของวันนี้นะคะ
มีแบบคลิป อ่า ใช่เหมือนไหมเย้
เหมือนมาก
เพราะว่าทำแบบวัน5 วันทำหลายวันว่า
โอ้ยเหมือนมาก เหมือนยันนมอะ
เออรอ
ฮัลโหล
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลย
พี่ไทยมันตื่นเต้นอะไรโอเคเล่านิดนึงนะคะ คอลเลกชันนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่ 2 แล้วที่ปลื้ม X กับ Valichain ก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่ไทยแบบให้น้องมา
รอบสอง
collab ด้วย
ก็รอบแรกมันปังมากอะเราขายหมดทุกรอบเลยนะ เรา restock สองรอบปะ
เอ้ย เรา restock สองรอบ
สองหรือสามจำไม่ได้แล้วเออ
สองรอบ คือคอลเลกชันเนี้ย inspire มาจากความเป็นแบบ Snow Queen นิดนึง แล้วก็มีความแบบกระแดะกระแดะนิดหน่อยตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
รอบนี้ค่ะ มันน่ารักกว่าเดิมอีกทุกคน
เฮ้ย น่ารักกว่าเดิม
ให้ดูกล่องก่อน อันนี้กล่องน้อง
กล่องดีมาก บอกเลยกล่องดีมาก
หมีเป็นแบบเรซินนะคะ เป็นใสๆทุกคนน่ารักมาก
ใช่ คือมันดีมาก มันเลิศแล้วมันจึ้ง คือด้วยความที่ว่าคราวนี้เราทำเป็นหนาว เราก็อยากให้มันเป็นแบบคริสตัล อยากให้มันมีความใสๆ ปกติแล้วอะ Valichain จะเป็นแนวแบบเขาเรียกอะไรทองใช้ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ทอง เออ เฮ้ยเอาตามจริงนะ ของเธอน่ารักสุดละ แบบ cute สุด
ก็น่ารักสุดแล้วในคอ เพราะปกติเขาจะ
เออ
fierce
อีกเรื่องนึงก็คือรอบนี้มี gem เรียกว่า zirconia
เซอร์โคเนียพี่ไทย
ไม่ใช่คริสตัลดิวคริสตัลค่ะ คือ zirconia
เลิศ
อืม
ดีกว่าคริสตัล
มันจะ shine ตัวที่หมีอะตรงหูอะก็มีเพชร zirconia
ใส่ได้ทุกวันนะคะ ดูแหวนดูทุกสิ่งทุกอย่างคือมันดีไปหมดดีทุกอย่างดีทุกอย่าง
เออมีแหวนด้วยน่ารัก
รอดูว่า3ลุควันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
เวอร์มาก
อันนี้ก็คือนมตาหมีค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคอลเลกชันที่ตั้งใจมากๆ พี่ไทยกับทีมงานและทุกๆคนแบบริคาโดคือน่ารักมาก แล้วก็ตั้งใจที่จะ ทำสิ่งนี้ออกมามากๆเลยนะคะ ก็คุย process นานมากเลยเนาะมัน 6 เดือนนานมาก อันนี้เฮ้ยดีว่ะ งง ดีว่ะ
โอ้ย พี่ปุ้ม
โชว์พลัง
มันได้อย่างนี้ ลูกหลานมาลายแครี่
ไม่ใช่ นาเนีย
อยู่กรุงเทพ นาเนีย
นาเนีย
ชอบไหมคะ
ชอบสุดๆค่ะ หายใจไม่ออกแล้วค่ะตอนเนี้ย สารเคมีล้วน
เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ
ไปต่อไม่มีสะดุด คือจะบอกว่ากองเนี้ยมีทั้ง
Reel มีทั้งวิดีโอ มีทั้ง vlog มีทั้งภาพนิ่ง ดิจิตอล
มีทุกอย่าง เฮ้ยเขาหยิบยังไงเขาหยิบยังไงหยิบแบบนั้นได้เลย แบบขายของ
มุ่งมั่นมาก
แบบปลอม พอแล้ว สัญญาณอ๋อมาแล้ว ลูกสาวเขียน Valichain เสร็จ
Hello. Hey sis. Hey sis. It's that time. Gotcha. On my way.
Bitch, you know I'm sexy. Don't call, just text me. Bitch is slow, can't get on my speed. They stare 'cause they know I'm the ITGIRL.
ข้าวมื้อแรกของวัน
ต้องแปะกลับไปที่ถาดป่ะหรือไม่ต้อง
แม่มาครับ ลูกสองค่ะ
ยา เป็นไง
คือเหนื่อยแทนช่างทำผมเลยค่ะดูแต่ละผมที่มันไม่ทำ
โอ้ยดูทรงผมโอ้ยดู
น่ารักมาก
ตาตา
ฟาส
สวยมากแม่
ปลอม
Give you more time forever. Know what they say, only time will tell. You know what they say, you never really care. When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, I can't help myself, I wondered if you still feel the way I feel.
เราบอกว่าเราจะคุกเข่าพร้อมกัน
10 กะรัตได้ไหมเราต้องการให้คนแบบคิดว่าเราใส่ของปลอม
โอเคเพิ่ม
เป็นหัวใจ
10 กะรัตใช่ไหมทำงาน จะได้10 กะรัตไปทำงานค่ะ
ไม่แต่เราอยากได้ที่เป็นเอาเป็นรูปหัวใจนะ
หัวใจด้วย
หัวใจเป็นเพชรอะ
โอ้ย10 กะรัตก็หายากแล้วกูเอาไปหมดเลย
แล้วหัวใจอีก ฉันบอกนะครับปื้มแล้วถ้าขอแต่งงานแบบคุกเข่าพร้อมกัน
ใช่
หนึ่งสอง ไม่มีใครขอ
นายแต่แหวนเราต้องมีมูลค่านะเว้ย
อ้าว
เลิศว่ะแบรนด์เนี้ยตาแตก
ส่วนดูนะคะ
เลิศสวย
พรุงพรังสุดๆโฟกัสที่รองเท้า
อลังการ รองเท้าคือเยี่ยม
<laughs> รองเท้าคนนี้
อ๋อ
โอ้โห สภาพ เธอฝึกไว้ฝึกไว้ อย่าไปเขา
We can cry when it's over. We can cry when it's over.
เครียดแล้วเพราะสวยไปหมด
ใช่ครับผมเครียดเลยครับผมเลือกไม่ถูกครับผมตอนนี้
สวยทุกรูปเลยใช่ไหมพี่
ใช่พี่
ต้องให้คะแนนจากช่างหน้าช่างผมด้วยนะ
โฟกัสนะครับโฟกัสนะครับเอาแค่สร้อยแค่สร้อย
ให้เท่าไหร่คะ
10 10 10 10 10
เออ เซตนี้
เจ้านี้ให้คนให้ครอบใช่ป่ะ
ได้หมด เราจะเซอร์ไพรส์พี่ปื้มกัน เพราะพรุ่งนี้วันเกิดชีนะคะ รู้ได้ไงคะ นั่นดิเราจะทำไงพี่คาโด Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานก่อน
A few moments later.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
วันนี้นะคะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากฝากติดตามคอลเลกชันนี้นะคะ เพราะว่าตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ ทุ่มสุดๆเลยค่ะ ก็เจอกันนะคะ
บาย